เจ้าก็แสบไม่เบานั่น พยายามดันเหล็กออกเฮ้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  แสบ เจ้า นี่นี่นี่ดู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  ดูความซนของนาง ดูพี่ดาว ทำอะไร ดูดูดู ชอบ เฮ้เฮ้เฮ้ดีใจดีใจ เฮ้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  เฮ้ สามแม่ลูกนะครับดีใจครับ เฮ้เฮ้เฮ้ พี่ดาวบอกว่ามาเล่นตรงนี้ไปเล่นตรงนี้ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ พี่กับน้อง จันเจ้ากับพี่ดาว มีความสุขนะครับได้ต้นไม้ใหญ่นะครับให้ร่มเงาได้ ถูหลังนะครับ ดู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 ชวนชวนพี่ไปเล่น มันเล่นไม่ได้ เฮ้เฮ้เฮ้ อะไรหลงอะไรหลงเฮ้เฮ้หลงก็ดีใจหลงก็ดีใจเฮ้ยเจ้าอาจารย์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  หลงก็ดีใจหลงก็ดีใจเห็นน้องมีความสุข ผมก็ดีใจแล้วพี่หลงบอกเฮ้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  เฮ้ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ เอาน้องดาวจันเจ้าแม่แป้งมาอยู่ตรงโดมพี่เดือนนะครับเพราะว่า เนื่องด้วยนะครับพี่เดือน เป็นหนุ่มนะครับ อ่าเวลาถูหลังหรือว่าถูหนูถูตัวไอ้ถูต้น ตอไม้นะครับเดี๋ยวเขาจะโยกไปคนละทิศคนละทางนะครับก็เลยจะให้ นะครับสามแม่ลูกนะครับ น้องดาวแม่แป้ง <coughs> จันเจ้านะครับมา อยู่พื้นที่ของพี่เดือนก่อนนะครับให้ไปเหยียบดินนะครับให้มันแน่นนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาพี่เดือนเข้ามานะครับให้สามแม่ลูกนะครับ มาเหยียบที่นะครับเพื่อให้ดินมันแน่นนะครับ แล้วพี่เดือนก็เข้ามานะครับส่วนพี่เดือนก็อยู่ตรงนี้นะครับผู้ชายผู้เสียสละ ชายคนโต ครับโยกอยู่ที่นู่นนะครับ ว่าลงช้างเก่าก็ลงช้างใหม่ก็กำลังทำความสะอาดแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้ออ่ามาดูความน่ารักนะครับสามแม่ลูกครับต่อ อ่าแม่แป้งก็ได้ถูหลังเอ็นหลังผ่อนคลายนะครับ ขอบคุณแม่ เอฟ ซี รักดาวนะครับ ที่มอบคะแนนนะครับทยอยมาให้นะครับโอ้ยอย่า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 เช็คอย่าเพิ่งเช็คดาว ดินยังไม่แน่นลูก เดี๋ยวจะเป๋ไปคนละที่คนละทาง พี่ดาวเช็คความเรียบร้อยนะ ว่าเสาโอเคกับพี่เดือนไหม ดูพี่หลงไม่กลัวอะไรเลย พี่หลงเป็นห่วงดาวจะคอยเฝ้าดาวตลอดหลงรักดาว ดูดูดูไม่แป้ง คันเนี้ยคันตัว มี เอฟ ซี ที่ให้คะแนนมาร่วมด้วยช่วยกันที่ให้ต้นไม้ใหญ่นี่ก็ยังไม่ครบนะ นะครับก็ยังเพิ่มเติมมาได้นะครับ ดูดูดูไปชวนน้องมาเล่นไหมต้องไปชวนน้องมาเล่นเลย แต่หนูคนเดียวยังโยกไปแล้ว อนาคต นะครับตกมันก็จะได้ปลูกแบบนี้ละ พี่เดือนน้องดาวก็จะปลูกตรงนี้นะครับ ตกมัน พี่เดือนอยู่ต้นหนึ่งน้องดาวอยู่ต้นหนึ่งนะ เฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเจ้าทำอะไรนั่น เฮ้ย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  นอนเล่นลูกนอนเล่น เห็นลูกๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับเราก็ดีใจเนาะนะครับ ดูความน่ารักยามเช้าๆนะครับ อยากให้น้องดาวผูกไว้ก่อนนะครับจะไปแป้งเพื่อดินให้มันแน่นแล้วเอาพี่เดือนเข้ามา ชวนน้องชวนน้องมีการชวนน้องด้วย เจ้าก็แสบไม่เบานั่น พยายามดันเหล็กออกเฮ้ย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  แสบ เจ้า นี่นี่นี่ดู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  ดูความซนของนาง ดูพี่ดาวเขาว่า พี่ดาวเขาเบ่นเป็นไรเลย จะถอนไปทำไม ก็อยู่ตรงนั้นก็เล่นกับพี่ดาวได้ แน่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  แน่แน่ หลุดหลุดหลุดจริงๆ เช้า โอ้ จะพยายามเอาหลักให้มันล้มจนได้เลยนี่ เดี๋ยวก็ผูกชั่วคราวนะครับเดี๋ยวก็จะหาที่ผูกใหม่ให้จันเจ้าไม่ได้ แสบจริงๆ ดูดูดูความสนของนาง เฮ้ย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  เจ้า ให้เล่นต่อไม้ไม่ใช่ให้ไปถอนหลัก เฮ้ยเฮ้ย จะเอาลมลมไม่ได้นะ เฮ้ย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  เจ้า เรียบร้อยพังจริงๆ พังพัง หมดเรียบร้อยบ่ เรียบร้อยบ่ พี่น้องเลย นี่นี่ ดูความฉลาด จะถอนหลักออกจนได้ ใครสอนล่ะลูก ดูดูแม่เขาก็ทำเขาถูเล่นไป ดื้อได้ใครดิฮะ ซนได้ใครดูพี่ดาวเขาเล่นหน่อย ดู จะพยายามถอนหลักจนได้ ต้องหาที่ผูกให้นางนะดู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  สาวพังจริงๆ เดี๋ยวเราไปจัดการลงไปจัดการหน่อยเร็วดูพี่ดาวหนึ่งก็เล่นกัน แล้วก็แทงเล่นเหมือนช้างเพศผู้เลย ก็ช้างผู้เนาะ <laughs> ช้างพาย พี่ดาวเป็นช้างพาย ส่วนไอ้จันเจ้าเป็นช้างพัง พังจริงๆ จะถอนให้ได้นะ ดูความทนของนาง ในการเหยียบนะ อ่ะออกไม่ได้ เอาขาหน้าขาหลังเลย เอ้ยแสบจริงๆดูพี่ดาวเขาเล่นหน่อยเนี่ย ดู เขาเล่นเป็นช้างพังโอ้ยช้างพาย แต่หนูมันไปเล่นเล่นเหมือนช้างพังเลยพังทุกอย่าง ดู จบเกมเลยเหล็ก ที่ผูก เออ ไปดูพี่หลง พี่หลงเฝ้าหนู ไม่ยอมห่างเลย ให้ไปเลี้ยงพี่หลงเล่นด้วยดูดูดูพี่หลงหลง พี่เหลา นอนละนอนละนอนละ นอนละโอ้โหขาหลังใส่พี่หลง <coughs> ดู องครักษ์พิทักษ์หลงโอ้พิทักษ์ดาว องครักษ์พิทักษ์ดาว ทำอะไร ดูดูดู ผมชอบครับแม่แม่ครับขอบคุณนะครับที่ให้ต้นไม้ใหญ่ให้ผมถูหลังครับ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมเหยียบที่ให้พี่เดือนก่อนครับให้ให้มันแน่นครับอย่าให้พี่เดือนเข้ามาอุ้ยได้ไหม โอ้โห ผมมีความสุขครับแม่แม่ครับ เจ้าเจ้าเจ้า ดูพี่ดาวเล่นว่ะอุ้ย เออดูพี่ดาวเล่น ดูพี่ดาวมีความสุข เจ้าดูดูดูเจ้าจะหลุดจริงไหมเนี่ย โซ่กับหลุดแล้ว โซ่กับหลุดแล้ว เจ้าเนี่ยอ่ะอ่ะเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าเนี่ย จะเดินไปไหน เดี๋ยวดูจันเจ้าก่อน ดูเหล็ก สภาพเหล็ก เอ๊ะแสบนะเอง เอ๊ะ ดูองค์รัก หลงเหลา ไม่หักไม่พังจริงๆมันไม่อยู่เลยเหรอจ้าเจ้า สาวจวย ดูพี่ดาวมีความสุข โชว์มีการชวนน้องยั่วน้องให้ไปเล่นด้วย ของพี่น้องเขาเล่นจะได้มีภูมินะครับ ได้แข็งแรง เอาเราเอาเรา แจ้งเราแล้ว ใช่ใช่ใช่ ไม่เตะได้หางตี แจ้ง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  เอ๊ะพูดนะไอ้เหล่าหนูเอาหลงหนู เออ สงสารสงสารสงสารไม่เอาอย่าแกล้ง เจ้า เจ้าจะ เจ้าทำอะไรเจ้า ดูพี่ดาวเขาเล่นเหมือนช้างพายนู่น อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมไปทำที่ผูกใหม่ให้จันเจ้าก่อนพังอย่างเดียวเลยดูดูดูจะพยายาม ถอดหลักนะ พัง พังอย่างเดียว เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์สดนี้เอ้ยคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ